สวัสดีครับ เที่ยวไปเรื่อยเปื่อยอีกแล้วนะครับ อี พี นี้เรามาเที่ยวจังหวัดอุดรกันนะครับ เราเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเห็นพระพุทธรูปที่กำลัง ก่อสร้างอยู่นะครับนี่ ยังไม่เสร็จเลยนะครับท่านผู้ชม แต่สวยงามและยิ่งใหญ่มากเลยนะฮะ เมื่อกี้เราก็ ขับรถเข้ามาตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้คือหน้าวัดหรือหลังวัดนะครับ ไม่ได้ไม่เห็นป้ายวัดเลยนะครับ แต่เราก็เข้ามาแล้ว ไอ้ตรงนี้คือเรือนแก้วพระอุปคุตนะครับ อ๋อตั้งอยู่กลางน้ำเลยนะครับ เป็นสระ นี่นะครับสระน้ำ เดี๋ยวเรา เข้าไปไหว้กันนะครับ พระอุปคุต นี่ครับเรือนแก้วพระอุปคุตนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยครับ น่าจะประตูนี้ โอ้เราเข้ามาด้านในแล้วครับท่านผู้ชม ข้างในเงียบสงบมาก นี่มีคำไหว้พระอุปคุตเป็นภาษาอีสานด้วย เดี๋ยวเราตีระฆังเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยซะหน่อยนะครับ ตีฆ้องตีฆ้องไม่ใช่ตีระฆัง ครับเดี๋ยวเราเดินทางต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้พระหลวงพ่อนาคกันนะครับ ซึ่งเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เก่าแก่มาก เป็นอันดับต้นๆของจังหวัดอุดรธานีเลยนะครับ นี่พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ยังปั้นไม่เสร็จนะครับ ท่านผู้ชม ถ้าเสร็จแล้วนี่ คงจะยิ่งใหญ่และก็สวยงามมาก นี่เรามา อยู่ตรงนี้แล้วครับนี่วัดโพธิ์ชัยศรีนะครับ เมื่อกี้ที่เราถ่ายตรงเรือนแก้วพระอุปคุตนี่คือทางด้านทางเข้าทางด้านหลังวัด ทางเข้าทางด้านหน้าวัดอยู่ตรงบริเวณแถวนี้นะครับนี่ ด้านหน้าที่เราเห็นก็คือ บ่อน้ำอันนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็ หลังคาแดงๆอันนี้คือวิหารหลวงพ่อนาคนะครับท่านผู้ชม แล้วด้านหลังวิหารหลวงพ่อนาคนี่ เข้าใจว่าเป็นโบสถ์เก่าโบสถ์โบราณหรือเปล่าครับ โอ้แต่ว่าสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกัน เดี๋ยวเราอยู่ที่แน่ตอนนี้ เราชมบ่อน้ำก่อนครับตอนนี้ อันนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ตามข้อมูลตรงนี้บอกว่าเป็นบ่อละเป็นบ่อน้ำที่มาตั้งแต่มีมาตั้งแต่โบราณกาลเลยนะครับท่านผู้ชม ก็สันนิษฐานว่ามาพร้อมกับวัดแล้วก็พร้อมกับหลวงพ่อนาคซึ่งมีอายุโอ้โห หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ปีเลยนะครับโอ้โห
อันนี้คือตั้งแต่ปีสี่
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ อ่าถอดรองเท้าหน่อยละกันอ่า อ๋อ นี่ก็เป็นลักษณะเป็นบ่อน้ำธรรมดานะครับท่านผู้ชม แต่ว่าน้ำนี่ก็จะเต็ม น้ำนี่ก็จะมีอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้หลวงพ่อนาคกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ทางเข้าวิหารของหลวงพ่อนาคก็จะมี อ่า มีพญรูปพญานาค อยู่ทางด้านทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปกัน รอบๆของ วิหารหลวงพ่อนาคนะครับก็จะมีรูปหล่อหลวงพ่อนาค วาง ประดิษฐานเต็มไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชม นี่หลวงพ่อนาคก็จะมี มีพระพุทธรูปแล้วก็มีนาคปกอยู่ โอ้นี่อ๋อนี่มีมีตรงนี้มีเขียนว่าประมวลภาพเหตุการณ์ อ๋อเคยถูกโจรกรรมไปด้วยนะครับ ครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นี่ครับ อันนี้คือภาพเหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ โอ้ ก็ตอนนี้ผู้ร้ายก็ โดนจับได้นะครับท่านผู้ชมนี่ ใครทำกรรมอย่างไรก็ขอให้รับกรรมเช่นนั้นนะครับ อ๋อนี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับท่านผู้ชม สาธุสาธุ โตตรงนี้มีหลวงพ่อนาคปกองค์ใหญ่ อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่สามารถมาปิดทอง แล้วก็ทำบุญ เพื่อเป็นสิริมงคลได้นะครับ ถ้าดูตรงนี้ก็จะมี พระพุทธรูปอยู่ตรงกลางแล้วก็มีนาค ทั้งหมด เจ็ดเศียร ซึ่งเป็นนาคปกอยู่นะครับนี่ หลวงพ่อนาคนะครับ บริเวณด้านหลังวิหารของหลวงพ่อนาคก็จะมีโบสถ์เก่าโบราณนะครับ โหอันนี้สวยงามมาก เป็น ไม่แน่ว่าเป็นศิลปะยุคไหนนะครับโอ้โหนี่ ท่านดูตรงหน้าบันแล้วกันนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหนมีพระพุทธรูป อยู่ตรงกลางด้วย นี่ แต่ที่แน่ๆตรงทางเข้านี่ อ๋อนี่ตรงทางเข้า อ่าเป็น ลักษณะโค้งแล้วก็บันไดนี่ก็ทรงโค้ง นี่ เดี๋ยวก่อนเข้า เราเดินเราดูรอบๆกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม นี่ครับโบสถ์เก่าสวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้เป็น หลังคานี่เป็นแบบศิลปะแบบทางอีสานนะครับ ด้านบนก็ ตรง คล้ายๆถ้าแถวภาคกลางคือช่อฟ้าใบละกา ก็จะมี เป็นลักษณะเล็กๆแต่ที่แปลกตัวที่ผนังโบสถ์เนี่ย ก็จะมีเขียนสีที่สวย แล้วก็ ตรงหน้าต่างนะครับนี่ ตรงหน้าต่างก็จะมี ภาพเอ่อมีเขียนสีที่เล่นลายลวดลวดลายสีนะครับเป็นสีชมพูสีฟ้าสีเขียว ซึ่งเป็นหาชมได้ยากเลยนะครับแล้วก็หัวเสาก็จะเป็นลักษณะเป็นบัวกีบบัวรองรับกับหลังคาเอาไว้ โห ส่วนด้านล่างนี่นะครับ ก็จะมี อ่าเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็มีวงกลมสีเหลือง เป็นนะครับหน้าต่าง ของวัด ชัยโพธิ์ศรีนะครับ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับตรงหน้าบันก็จะเป็นรูปช้างสามเสียนนะครับนี่เดี๋ยวซูมให้ดู โอ้นี่ ช้างสามเสียนลักษณะแบบนี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งหาชมได้ยากจริงๆแล้วก็ด้านล่าง ตรงนี้ก็จะมีศาล อยู่ตรงหลังพระอุโบสถนะครับสาธุสาธุ แล้วที่ สำคัญตรง ด้านข้างของผนังด้านหลังพระอุโบสถก็จะมี คล้ายๆเป็นเจดีย์นะครับมี ปูนปั้นยื่นออกมานี่สวยงามจริงๆนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับเราเดินลงมาอีกฝั่งหนึ่งของพระอุโบสถก็ เหมือนกับฝั่งที่เราไปดูเมื่อกี้นะครับโหสวยเหมือนกันเลย อ่าด้านบนหลังคา ตรงกลาง นะเราจะเห็นว่ามีเจดีย์อันนี้เป็น อยู่ตรงกลางหลังคานะครับอันนี้ก็เป็นศิลปะทางภาคอีสานนะครับ หรือแถบแถบหลวงพระบางอะไรประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปภายในพระอุโบสถดีกว่าโอ้โหท่านผู้ชม ด้านหน้าเราจะเห็นทหารยืนเฝ้าอยู่สองสองคนนะครับเนี่ยเป็นรูปปั้น ทางด้านซ้ายและขวาเลยนะครับ โหนี่เดี๋ยวไปดูชัดๆเลยนะครับ เป็นรูปปั้นทหาร ถืออ่าปืนแล้วมีดาบปลายปืนด้วย นี่นะครับ โหสวยจริงๆนะครับท่านผู้ชม ส่วนถ้าเรามองไปด้านบนของซุ้มประตูเนี่ยอันนี้ยิ่งสวยกว่าเดิมอีก นี่ โอ้ หาชมได้ยากมากเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ อันนี้พระอุโบสถวัดชัยโพธิ์ศรีนะครับ ตรงด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะมีทหาร นั่งอยู่บนพานด้วย นะครับนี่ ไม่แน่ใจมีความหมายคืออะไรนะครับท่านผู้ชม แล้วทางด้านซ้ายเอ้ยขวามือตรงนี้ก็จะมีพระพุทธรูปนั่งบนพานดอกบัวเช่นเดียวกัน โหท่านผู้ชมถ้ามีความรู้นะครับ ก็สามารถแชร์ความรู้ได้นะครับผมไม่มีความรู้ตรงนี้เลยแต่รู้สึกตื่นเต้นนะครับ กับภาพที่เห็นด้านหน้าจริงๆเลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้พระอุโบสถ ปิดนะครับโอ้น่าเสียดายล็อกกุญแจไว้นะครับ อ๋อ ไม่เป็นไรครับเรามาถึงแล้วก็ ตะลึงกับความงามความสวยงามของพระอุโบสถหลังนี้นะครับนี่พระอุโบสถเก่าแก่มาก เราออกจากพระอุโบสถแล้ว อ่านี่นะครับวัดโพธิ์ชัยศรีจังหวัดอุดรธานีนะครับเรามาไหว้ หลวงพ่อนาคกันนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมติดตาม อี พี ต่อไปของกับผมด้วยนะครับสวัสดีครับ